บัดนี้อันว่าความตายนี้ ดินถมกายเนื้อสิ้นเน่า คนของเฮาทุกถ้วนหน้า มันแน่วแน่ละถาวร คือดังคำเพิ่นสอนเที่ยงตรงละคือเว้า บ่ตายหนุ่มกะตายเฒ่า บ่ตายเหงากะตายพราก จากกันไปคนละกำ แสนสิเอิ้นกะบ่เห็น ตายอีหลีบ่แม่นตายเล่นๆ เช่นดังละครหนัง ซาอีหยังเขาแสดงเฮ็ดให้สมไปตามเรื่อง เพียงเป็นการแสดงเล่นบทละครตามหน้าที่ บัดว่าตายอีหลีแสดงเอากะบ่ได้ คันตายแล้วกะเน่าเหม็น โอ้